ฉากหลอนงูของอีซาร่าใน The Glory มันคืองูจริงหรือ CG กันแน่ คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสปอยบางส่วนเล็กน้อยนะครับ ฉากที่ตัวละครอีซาร่ากำลังอยู่ในโลกจินตนาการด้วยอาการหลอนใน part ที่ 2 ของซีรีส์ The Glory โดยงูที่ใช้ในการแสดงที่เห็นกันนั้น มันคืองูจริงๆ ไม่ใช่ CG นะครับ คิมฮีออลา หรือผู้รับบทอีซาร่าใน The Glory ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องหลังของฉากสำคัญที่ตัวละครอีซาร่ากำลังตกอยู่ในภาวะหลอนและจินตนาการถึงงูในสวนเอเดน เธอเล่าว่าก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำฉากดังกล่าวนั้น ผู้กำกับได้มีการพูดคุยกับเธอก่อนที่จะได้ทำการแสดงจริง ๆ ว่าจะต้องถ่ายทำกับงูจริง ๆ แต่ถ้าหากเธอไม่สบายใจก็สามารถที่จะใช้ CG ได้ แต่ด้วยสปิริตของเธอที่ชอบความท้าทาย คิมฮีออลา เธอจึงตัดสินใจเล่นกับงูจริง ๆ โดยช่วงก่อนถ่ายทำเธอได้เจอกับเจ้างูตัวนี้ ได้รู้ว่างูตัวนี้ถูกฝึกฝนมาและยังเคยแสดงมาก่อนแล้ว ถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่เลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำคิมฮีออลาได้สัมผัสหางและหัวของงู เธอได้ทำการพูดคุยกับงู ส่วนเจ้างูตัวนี้ มันก็ได้ทำการส่งเสียงทักทายขู่ฟ่อตอบกลับมา และในที่สุดนะครับ เราก็ได้เห็นฉากหลอนที่สมบูรณ์แบบกันในซีรีส์ The Glory ตอนที่ 12 นั่นแหละครับ